โอเค วันนี้ ต่อกันที่ part ที่สิบนะครับ ผมจะมาสอนทำเฮลิคอปเตอร์ แต่จะแฝง อันนี้เข้าไปด้วย ก็คือมีคนถามผม มีคนบอกว่าให้ผมเนี่ยช่วยสอนวิธีลบเครื่องบินให้หน่อย แล้วก็ทำจรวด ที่มัน เป็นจรวดอันสุดท้าย ถ้าให้ผมเดา Cleaver แน่นอน ให้มันใช้ได้ Cleaver น้ำหนัก หนึ่งจุดสาม ตันนะครับ เป็นจรวดที่หนักที่สุดในเกมละ และเป็นจรวดชนิดของภาคพื้นดินด้วยนะครับ ก็คือยิงจากอากาศสู่พื้นดิน แต่ถามว่าทำให้มันใช้แบบภาคอากาศสู่อากาศได้ไหม มันต้องใช้โค้ดในการช่วยนะครับ วิธีลบเครื่องบิน ถ้าหากว่าคุณเผลอทำอะไรที่มันแบบ ผิดพลาดมา ก็อย่างเช่น ทำเงี้ย อย่างเช่นสร้างสร้างมาแค่นี้แล้วก็แบบเผลอเซฟไปนะครับ แล้วถ้าหากว่าคุณเผลอจะไปโหลดเงี้ย แล้วมันเป็นตัวนี้ขึ้นมา มันก็คือไอ้เนี่ยครับ วิธีลบมันก็คือกากบาทตรงนี้ครับ มันก็จะ delete ตัวนี้ไป นะ หลังจากนั้นคุณก็จะไม่เห็นไฟล์มันอีกเลย มันจะเป็นอย่างอื่นแทนนะครับ แค่นั้นเอง ซึ่งถ้าหากว่า เอาจริงๆแล้วเนี่ย ถามว่า มันง่ายไหม มันก็ค่อนข้างโอเคครับ เว้นแต่ว่าคุณจะเผลอทำอะไรที่มัน น่าเบื่ออย่างเงี้ยครับ จะลบมันออกจากแผ่นแปลนเลยก็คือกดที่ตรงนี้ นะครับ คุณจะได้หน้าตัวนี้มา วันนี้เนี่ย สิ่งที่ผมจะสอนมันจะออกนานนิดนึง เพราะว่าการทำเฮลิคอปเตอร์มันจะใช้หลักการเดียวกับ วี ที โอ แอล ก็คือถ้าหากว่าคุณทำเฮลิคอปเตอร์ได้ คุณจะทำ วี ที โอ แอล ได้นะครับ หลักๆเลยก็คือการวางน้ำหนักของมันเนี่ย จะต้อง balance นะครับ เฮลิคอปเตอร์ที่ผมจะทำในวันนี้ มันจะ เขาเรียกว่าไงดี มันจะดู simple มากกว่านะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรมาก นะครับ ถามว่าทำไมผมต้องใช้น้ำหนักประมาณอย่างนี้ ก็เอาง่ายๆนะครับ การทำเฮลิคอปเตอร์เนี่ย มันจะค่อนข้างที่จะ แหวกแนวนิดนึง เพราะว่า หนึ่งเลย น้ำหนักมีผลกับการใช้ของมันอย่างเยอะเลยนะครับ ถามว่าเยอะยังไง มาทำให้ดู การที่เราจะทำเฮลิคอปเตอร์อยู่ที่เราจะดีไซน์นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมจะสอนเนี่ยก็คือการถ่วงดุลน้ำหนักของเฮลิคอปเตอร์ คุณจะออกแบบเฮลิคอปเตอร์ให้มันสวยขนาดไหนก็ได้ แต่คุณอย่าลืมเรื่องน้ำหนักของมันนะ น้ำหนักของเฮลิคอปเตอร์เนี่ย หลักๆเลย จุดสีเหลืองกับจุดสีแดงต้องตรงกันนะครับ ไม่ตรงกัน คุณบินไม่สมดุลแน่นอนนะ ทุกๆมิลลิเมตรมีค่านะครับ และอย่างที่สองเลยก็คือใบพัดฮอเนี่ย อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกมันมีสองขนาด ความความแข็งแรงของเครื่องยนต์มันพวกแรงม้าอะไรพวกนี้มันก็จะต่างกันไปด้วยนะครับ อย่างเช่น ตัวใหญ่ก็ได้สักประมาณ เจ็ดพัน อะไรเงี้ย ตัวเล็กก็ได้สักประมาณ พัน ประมาณเท่าไหร่อะ สามพันกว่า สี่พัน เงี้ยครับ มันก็จะต่างกัน เว้นแต่คุณจะใช้ overload และอย่างที่สอง เฮลิคอปเตอร์ขาดไปได้ก็คือใบพัดหางนะครับ ถามว่าทำไมใบพัดหางถึงสำคัญ เพราะว่าใบพัดหางของเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมันมีไว้กันหมุนนะครับ อย่างถ้าหากว่าเราไม่ใส่ใบพัดหางเนี่ย ถามว่าได้ไหม มันก็ได้ แต่ผลของมันจะออกมาในสิ่งที่คุณไม่อยากให้มันเป็นนะครับ เดี๋ยวผมปรับ damper มันก่อน Vibration Damping นะครับ ปรับให้เต็มไปเลย เพราะว่าหอคุณเวลาสตาร์ท เวลาเอาเครื่องขึ้นเนี่ย มันจะได้ไม่สั่นนะ ถ้าหากว่าไม่มีใบพัดหาง มันจะเป็นยังไง ลืมใส่น้ำมัน แป๊บหนึ่ง ไม่มีใบพัดหางนะครับ ใช้น้ำมันแค่นี้ก็พอละ อยู่ตรงกลางไว้ หอคุณมันจะหมุนครับ อย่างนี้เลย คุณจะคุมมันไม่ได้นะ นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมต้องใส่ใบพัดหางนะครับ ใบพัดหางใส่ยังไง ยังไงก็ได้ให้มันเป็นที่ให้ใส่ครับ ใบพัดหางอยู่ในหมวดของ Helicopter Tail Rotor นะครับ ตัวนี้ จะใส่ด้านไหนก็ได้ อันนี้ผมไม่เกี่ยง ความหนาอะไรพวกนี้ก็แล้วแต่จะปรับนะครับ แรงม้าก็โอเค ตามนั้นนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญหลังจากที่คุณเห็นตรงนี้คุณจะสับสนทันทีว่าไอ้จุดเหลืองเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ต้องเอาน้ำหนักไว้ตรงนี้ผิดนะครับ จุดที่ควรจะอยู่ก็คือจุดแดงต้องตรงกับเมนใบพัด ตัวเมนโรเตอร์มันเท่านั้น อย่างนี้นะครับ ส่วนใบพัดหาง เดี๋ยวผมยืดตรงนี้ไปนิดนึง โอเคนะครับ ถามว่าใบพัดหางทำไมถึงต้องใส่ เวลาที่เครื่องขึ้นเนี่ยครับ มันจะไม่ค่อยหมุน ถ้าสังเกตดีๆ แล้วคราวนี้คุณจะเจอกับปัญหาหลักๆเลยก็คือ <coughs> เครื่องมันจะเอียงนะครับ มันจะเอียงไปในด้านที่คุณไม่ต้องการ อย่างนี้ อันนี้คือผมปล่อยคีย์บอร์ดปล่อยทุกอย่างแล้วนะ จะสังเกตได้ว่ามันเอียงของมันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ นี่คือข้อเสียของใบพัดเฮลิคอปเตอร์ในเกมนี้ แต่มันมีวิธีแก้ของมันนะครับ โดยการไปที่ใบพัดใหญ่ ไปที่ Overload เปิด แล้วก็ โรเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คไมค์ก่อน Always on โอเค นะครับ โอเค ต่อ Collective ตรงนี้นะครับ ปรับเป็นศูนย์ ตรงนี้ก็ปรับเป็นศูนย์นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็ปรับให้มันจุดนิดๆก็ได้ แล้วแต่ ในข้อดีของการปรับสองตัวนี้ครับ ก็คือคุณไม่จำเป็นต้องใส่ใบพัดหางก็ได้ เพราะเวลาบินขึ้น มันจะนิ่ง แต่ที่ว่ามันหนักไปด้านหลังนะครับ เป็นเพราะใบพัดหลังมันนะครับ มันจะนิ่ง แล้วก็จะออกไปทางด้านด้านซ้ายมากกว่าด้านขวาละ แล้วมันจะไม่เอียงแบบนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราไม่ไม่ setting เมื่อกี้มันจะเอียงแบบนี้ทันที แต่ถ้าหากว่าเรา setting ปุ๊บ มันจะคุมได้ง่ายขึ้น ส่วน magic ของมันนะครับ ก็คือ อย่างนี้ไปเลยนี่คือ magic ของมันนะครับ ถ้าหากว่าเราปรับตามที่ผมบอกเมื่อกี้ เป็นบั๊กที่ผมเองก็ โอเค <laughs> มันก็ได้อยู่นะ มันมีครั้งหนึ่งที่ผมทำการสร้างเฮลิคอปเตอร์ขนาดใหญ่ แล้วก็ลองปรับตามนี้ดู แล้วก็ไม่ได้ใส่ใบพัดหาง แล้วก็ลองบินขึ้นดู สุดท้ายก็คืออย่างนี้ครับ มันก็บินนิ่งของมัน ผมก็ทึ่งอยู่เหมือนกันว่า เอ๊ะ อย่างนี้มันก็ได้เหรอ ถ้างั้นก็ไม่จำเป็นต้องทำเฮลิคอปเตอร์ที่มันมีใบพัดหางก็ได้นี่ ใช่ครับ ผมทำไปแล้ว <laughs> โอเค อย่างต่อไปที่ควรเรียนรู้เกี่ยวกับใบพัดฮอนะครับ ก็คือ collective length ตัวนี้จะเป็นตัวที่คอยควบคุมให้ตัวใบพัดฮอเนี่ย มันมันสร้างแรงยกนะครับ แต่ถ้าหากว่าเยอะเกินไปเครื่องยนต์คุณหน่วง มันจะทำให้กำลังเครื่องตกนะครับ Engage at ไอตัวนี้มันจะเกี่ยวกับการที่ว่าเราเร่งเครื่องไปเนี่ย ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของของฟังก์ชัน throttle สีส้มๆนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บเนี่ย ใบพัดจะ active เต็มเต็มอัตราทันทีนะครับ Cycle Pitch Deck กับ Roll Deck นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับการที่ว่าหน้าของเครื่องเนี่ยจะกดลงจะเงยขึ้น เป็นอัตราส่วนเท่าไหร่ต่อวินะครับ จะจะม้วนซ้ายม้วนขวาอัตราส่วนต่อวิ Engine Mass Offset นะครับ ไอตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับการปรับน้ำหนักสีแดงเลย แต่มันจะปรับที่ใบพัดโดยตรง โดยที่ใบพัดมันไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหน เพียงแค่ว่าจุดสีแดงนะครับ มันจะเคลื่อนตามจุดสีดำแค่นั้นเอง Vibration Damping นะครับ ถ้าหากว่าเราไม่ปรับจะเป็นยังไง เดี๋ยวให้ดูนะครับ ปกติมัน default ที่ หนึ่งร้อย ถ้าไม่ได้ปรับปุ๊บเนี่ย คุณจะสังเกตได้ว่าฮอเรามันจะสั่นเวลาสตาร์ทนะครับ สั่นแรงด้วย เพราะฉะนั้นผมถึงแนะนำว่าให้ปรับไวไอ้ vibration damping นะครับ เป็นเต็มที่เลย แล้วก็ได้แค่นี้ครับ ไม่ต้องไปสนใจมันที่เหลือ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาอีก ถ้าไป overload มัน ส่วน Input พวกนี้นะครับ ก็จะ ก็จะทั่วไป ด้านล่างนี้ก็เป็นเหมือน control ของมันแบบโคลนนิ่งออกมานิดนึงนะครับ มันก็จะแบบว่า ถ้าหากว่าคุณไปเซตให้มันตรงตามข้างบนนี้ แต่ว่าปรับให้ invert มันเป็น yes มันก็จะประมาณว่าฮอคุณก็จะไม่ไปไหนครับ มันก็จะอยู่กับที่อย่างนั้นนะมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือน control เสริมนะครับ แค่นั้นเอง ส่วนการติดใบพัดเดี่ยวแบบเนี้ย ถามว่ามันจะหมุนยังไงได้หากว่าไม่มีใบพัดหาง แนะนำให้ใช้ gyroscope นะครับ แต่ว่า gyroscope ของผมเนี่ยจะแตกต่างกัน คือผมจะไม่ใส่ stabilizer และจะปรับไอ้นี่ให้เต็ม ปรับ yaw power ให้เต็มนะครับ แค่นี้ คุณก็จะได้ละ ส่วนน้ำหนักเห็นมันเกินๆมาด้านหน้านี่ผมสังเกตได้แล้วว่าเมื่อกี้ตอนที่บินขึ้นนะครับ หลังมันจะถ่วง ผมก็เลยทำการปรับให้มันไปอยู่ด้านหน้านิดนึงนะครับ ผลมันจะเป็นยังไง ผลมันก็คือถ้าหากว่าเราบินขึ้นนะครับ มันก็บินขึ้นได้ และเราสามารถหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับ และการกดหน้าอะไรพวกนี้ มันจะไม่ เขาเรียกว่าไงดี มันจะไม่ค่อยมีผลต่อ gyroscope แล้ว เพราะว่าเราไม่มี stabilizer ให้มัน แค่นั้นเองนะครับ ส่วนเฮลิคอปเตอร์ถ้าหากว่าบินแล้วมันหมุนเฉียงไปเฉียงมาอย่างนี้ แก้ปัญหายังไง ใส่หางเสือครับ เป็นปัญหาสุดท้ายง่ายสุดเลย จะสังเกตได้ว่าเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมันจะมีสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าหางเสือของมันนะครับ จะคล้ายๆ แล้วก็มันจะติดอยู่กับพวกเขาเรียกว่าอะไรดี หางหางฮอนะครับ มันจะติดอยู่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นติดหางเสือไว้ก็โอเคนะครับ แล้วก็ติดแผนหางอย่างนี้ไว้ ถามว่าติดแผนหางไว้เพื่ออะไรนะครับ เวลาบินนะครับ มันจะได้ร่อนได้ แต่ไอร่อนที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะร่อนแบบว่าเหมือนเหมือนเครื่องบินเครื่องยนต์ดับอะไรงี้ก็ไม่ใช่นะครับ ร่อนที่ว่าเนี่ยก็คือ เวลาที่บินเนี่ยครับ มันก็จะแบบว่าหน้ามันจะไม่ค่อยกดมากเกินไปนะครับ เวลาที่เราเดินหน้ามัน เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อย่างเวลาเดินหน้าอย่างเงี้ย ถ้าความเร็วถึงนะครับ หางเสือมันจะล็อกไว้ละว่ามันจะไม่หมุนซ้ายหมุนขวาตามใจชอบ และเนี่ยสังเกตไหมครับ หางเครื่องมันจะกดลงละ คือหน้าเครื่องเรามันจะล็อกไว้ละ แต่ถ้าหากว่าเราปรับเป็น flat bottom นะครับ มันจะล็อกเร็วกว่านี้ก็คือมันจะมันจะตรงเองเลย โดยไม่ต้องพึ่ง stabilizer นะครับ อีกอย่างที่ควรจำไว้ก็คือใบพัดฮอไม่ต้องใช้ stabilizer นะครับ เพราะว่ามันมีของมันอยู่แล้ว จะสังเกตได้จากการที่เราไปดูโค้ดตรงนี้ครับ จะมีคำว่า gyroscope lag กับ gyroscope stabilization นะครับ ไอตัวเนี้ยสองตัวเนี้ย ถ้าหากว่าปรับเนี่ย แนะนำว่าอย่าเกินสองดีกว่า มากสุดคือห้านะครับ ถ้าหากว่าจะ over มันจริงๆ แต่ไม่เกินสองก็โอเคละ เพราะว่าแค่หนึ่งกับสองมันก็เสถียรของมันอยู่แล้วครับ และยิ่งฮอเบาๆเนี้ยมันยิ่งคุมง่ายนะครับ อย่างที่สองคำถามที่สองนะครับที่จะตอบเลยก็คือ ไอ้จรวด Cleaver เนี่ยมันใช้ยังไง Cleaver เป็นจรวดล็อกระยะไกลจากอากาศสู่ภาคพื้น เพราะฉะนั้นเวลาที่ว่าเราจะเล็งจะอะไรมันเนี่ยครับ เราก็ต้องแบบว่าอยู่ไกลๆหน่อยผมปรับนิดนึงนะครับ อยู่ประมาณนี้ อย่างนี้ โอเคนะครับ Cleaver ถามว่ามันทำงานยังไง เรื่องนี้ผมจะสอนให้นะครับ Cleaver เนี่ยเป็นจรวดที่มีน้ำหนักสูงมาก และมันมันล็อกได้ไกลมากนะครับ ประมาณ สิบ ไมล์เนี่ย ล็อกได้ไกลมาก เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันล็อกได้ไกลขนาดไหน สังเกตที่ตรงเรือลำเล็กตรงนั้นนะครับ ผมใช้ วี ที โอ แอล ในการยกมันขึ้น ตอนนี้เราอยู่ห่างจากเรือนั้นเพียงแค่ สิบสี่ กิโลเมตร เนี่ยครับ มันล็อกจากตรงนี้ได้เลย แล้วถามว่ามันหนักขนาดไหน ดูความหนักที่ผมกำลังบินขึ้น เป็นจริงตัวนี้ผมพุ่งปูดไปแล้วนะ เสร็จแล้วก็ปล่อยนะครับ มันก็จะไปของมัน และใช่ มันหนักซะจนมัน มันเองก็เอาตัวแทบไม่รอดนะครับเนี่ย ขูดไปกับดินละเร่งเวลามันหน่อยถึงยังนั่นนะเดี๋ยวก็ถึงนะครับ จรวดตัวเนี้ยมันจะล็อกระยะไกลมาก แล้วก็เวลาที่มันยิงไปนะครับ มันจะเข้าก่อนด้านหน้าศัตรูเสมอ จะสังเกตได้ว่าตรงเมาส์ผมชี้อยู่นะครับ มันคือจรวด สาม สอง โอเค นะครับ มันไกลขนาดนั้น และแน่นอนว่ายิ่งไกลเนี่ย ก็คือมันจะล็อกใกล้ไม่ได้นะครับ ถ้ามันล็อกใกล้เนี่ยก็คือแน่นอนมันจะล็อกไม่ติด เผลอๆมันไม่ล็อกเลยด้วยซ้ำนะครับ จรวดนี้ที่มันสาสาเหตุที่ว่ามันต้องยิงไกลเนี่ย ไม่ใช่เพราะว่ามัน มันหนักอะไรมากนะครับ แต่เป็นเพราะว่าแรงระเบิดของมันค่อนข้างที่จะสูง และมันเป็นจรวดที่ไปได้ไกลอยู่แล้ว มันก็เลยต้องล็อกไกลนะครับ คล้ายๆโทมาฮอคนั่นแหละ และหลักวิธีการทำให้มันใช้เกี่ยวกับอากาศยานได้นะครับ ก็คือคุณไปที่คำว่า missile ปรับตรงนี้ เขียนเข้าฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ Air to Air น่าจะแบบนี้มั้ง เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับ โอเค ถูกต้องนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บ คือมันสามารถใช้การได้ละ ซึ่งก็หมายความว่าถ้าหากว่าคุณจะเอาให้มันล็อกกับเรือ มันจะไม่ล็อกให้นะครับ แล้วก็สังเกตตรงปุ่มนี้ดีๆนะครับ มันจะมีคูณหนึ่ง ถ้าหากว่าเราปรับเป็นภาคพื้นปุ๊บ มันจะหายไปนะครับ แล้วคราวนี้เรามาลองกัน มาลองกับเครื่องมาตรฐานเนี่ยแหละนะครับ กดล็อกปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะใช้กับอันนี้ได้ แล้วมันล็อกนานด้วย หืม ฉลาดนะเนี่ย นะครับ อย่างที่บอกไปว่าเครื่องว่าไอ้จรวดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหนัก มันก็เลยยกตัวเองไม่ค่อยขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะปรับอะไรพวกเนี้ย มันจะมี มันจะมีโค้ดไว้ให้นะครับ แน่นอนแหละว่าจรวด เอ เอ ไม่มีใครหลบได้นะครับ ต้องใช้ flare แต่ถ้าจรวดภาคพื้นนะครับ ใช้ chaff ดีกว่า อย่าไปเชื่อหนังเรื่อง Top Gun มากนะครับ การที่ใช้ flare ใช้ chaff เนี่ย มันเป็นเรื่องของหนังเขา แต่ในชีวิตจริงมีผลนะครับ ในหนังที่มันใช้ flare เพราะว่ามันสวยงาม แต่ chaff มีไว้เฉพาะหลบจรวดภาคพื้นสู่อากาศนะครับ อย่างที่เคยมีคน อย่างที่ในหนังสือหลายๆเล่มของเกี่ยวกับการบินเขาจะบอกมานะครับ โอเค ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ ตอนต่อไปจะเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้วแต่เนาะ เจอกันใน part ที่สิบเอ็ดนะครับ สวัสดีครับ